สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราพามาดูคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะคะ คันนี้เก็บงานพร้อมใช้นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะคะ ว่าเก็บตรงไหนให้บ้างแล้วนะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาเบาๆสบายกระเป๋ามากเลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้าดูคลิปให้จบนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ปกติแล้วนะคะ คันนี้เก็บสภาพแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรลดราคาจุกๆไปเลยนะคะ เหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อ่ะ เรามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะคะ ตัวนี้ยางหน้ายางหลังนะคะ ใช้งานได้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยางหน้านะคะ ยางหลังใช้งานได้อีกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ยางครบอยู่ครบทุกจุดนะคะ ดอกยางสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว ดี ไอ นะคะ ตัวใหม่นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เลขไมล์อยู่ สองพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงนะคะ เป็นไมล์ธรรมดานะคะ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบนะคะ ลูกค้าคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ด้านข้างนะคะ สภาพด้านหลังก็ประมาณนี้เลย เก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะคะ ระบบซีลเกียร์คลัตช์นะคะ ไฮดรอลิกนะคะ เราไล่ให้หมดเรียบร้อยนะคะ สำหรับสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ติดเพื่อความสวยงามนะคะ จะเป็นเกียร์ single shuttle นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวนี้ติดเพื่อความสวยงามเฉยๆนะคะ อ่า ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกทุกจุดนะคะ แต่ดังทุกจุดนะคะ ลูกค้า สภาพเบาะนั่งนะคะ ไม่ฉีกขาดนะคะ สีสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เช็คพร้อมใช้นะคะ ทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะคะ นิ่มมากนะคะ ลูกค้าคันนี้ ใครที่สนใจเอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบนะคะ โทรหาเนเน่ได้เลย หรือทดลองขับได้ที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะคะ ตรงที่นี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าคุ้มมากๆนะคะ สำหรับคันนี้ ใครที่อยากดูรีวิวขับนะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปชมตอนนี้เลยนะคะ